วันนี้ไม่มีแขก
ใช่
คือเราไม่ได้บอกใครเลย
ใช่เราไม่ได้บอกใครเลยคือมีคนเดียวที่ถ้าใน status ที่เป็นเพื่อนเราบอกคนเดียวคือพี่ใหญ่ซึ่งพี่ใหญ่เนี่ยเป็นเพื่อนของทั้งเพื่อนพี่ตุลแล้วก็เพื่อนหญิงคือเป็นคนที่ทำให้เราสองคนมาเจอกัน
เป็นมุก ขอบคุณพี่ตุลให้เกียรติกับน้องนะ ฝากลูกหนุน
สองแม่เปิดกล่องแหวนให้ช่างภาพเก็บภาพนิดนึงครับตอนนี้ 11:09 น.ครับ พี่ตุลใช้มือซ้ายรองมือซ้ายหญิงรอไว้ก่อนได้เลยครับ
เสร็จแล้วสำหรับ
หนึ่งวัน
นี้
จริงๆแค่ครึ่งวันเองนะ
ใช่ก็รู้สึกเพลียแล้วนี่ขนาดแบบ งานมันแค่ชุดเดียว
8 ชั่วโมงเหมือนทำงานหนึ่งวัน
สนุกดีเหมือนกันคือมีหลายหลายความรู้สึกที่เกิดขึ้นวันนี้อะไรเงี้ยก็ มีทั้งความปลื้มใจความสบายใจมีทั้งความรู้สึกของครอบครัวทั้งสองครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวเราเองก็เอาจริงๆช่วงที่ ทำนู่นทำนี่ก็แทบจะแบบไม่ได้คิดว่าเรารู้สึกอะไรเลยอะเพราะว่ารีบไปหมด
เพราะเมื่อเช้าด้วยป่ะเพราะว่าเมื่อเช้าเห็นมีทำกิจกรรมเป็น TikTok ด้วย อันนั้นเป็นกิจกรรมของใครพี่ใคร
เป็นช่างผมของดุล bridal something อ่ะเขาก็จะมีคอนเทนต์แบบคือเหมือนเป็นแบบยุคคอนเทนต์ของทุกคนที่ต้องทำชิ้นงานอ่ะเวลาลงโซเชียลมันก็ดูมีอะไรเนาะก็เข้าใจเขาเราเข้าใจในมุมของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็เลยให้เขาทำแล้วเดี๋ยวเอาคอนเทนต์เข้ามาแล้ว
เขามาใส่ของเราด้วย เราก็มีคอนเทนต์เพิ่มมีแต่คนขู่ว่าวันจริงหนักกว่านี้
วันนี้ไม่มีแขก
ใช่
คือเราไม่ได้บอกใครเลย
ใช่เราไม่ได้บอกใครเลยคือมีคนเดียวที่ถ้าใน status ที่เป็นเพื่อนเราบอกคนเดียวคือพี่ใหญ่ซึ่งพี่ใหญ่เนี่ยเป็นเพื่อนของทั้งเพื่อนพี่ตุลแล้วก็เพื่อนหญิงคือเป็นคนที่ทำให้เราสองคนมาเจอกันก็เลยเชิญพี่ใหญ่มาคนเดียว
เดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์พี่ใหญ่
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์พี่ใหญ่ใช่พี่ใหญ่คือผู้หญิงเซ็กซี่ผมยาว แม่สื่อแม่ชักให้เรา
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอะค่ะเซต จัดการให้คือจริงๆแล้วว่าเขาอะเจอกันหลายรอบแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีความคลาดเคลื่อนกันอ่ะเดี๋ยวคนนี้มีของเขาอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มีของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาเจอกันแล้วคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเริ่มคลิกกันนิดหน่อย
ยังไงคะยังไงคะ เรียกว่า love at first sight
เออ
นะคะ คือแบบว่านางอ่ะชื่นชอบคนนี้แบบสเปคเลยแหละผู้ชายคนนี้ฉันชอบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืม
นางเคยส่งข้อความมาแล้วก็บอกว่า เตยเตยย่าว่าย่า in love อะ
ก็ฉันถึงบอกไงว่าคนเนี้ยคือสเปคนาง
เราก็เลยมีความแบบว่าเออทำไงดีให้มันดูแบบ stylish อยู่ยังดู cool อยู่อะไรเงี้ยเราก็เลยจัดการให้แบบเฮ้ยเธอนี่เขาแบบปลื้มนะ
อ่า อ่าใช่เหรอความจริงเป็นอย่างนั้นเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย ด้วย อะไรเงี้ยเขาจะอย่างนั้น
ก่อนที่เขาสองคนอ่ะจะมาคบหากันจริงจังอ่ะช่วงนั้นคือเราก็จะมีกลุ่มเพื่อนเนี่ยเป็นพยานเนาะว่าแบบหวานก็จะชอบลงไปในกลุ่มว่าเฮ้ยมีใครไปวิ่งสวนเบญกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหยังไม่
โหไม่มีใครสนใจหว่าเลยค่ะอยู่ดีๆวันหนึ่งพอมีผู้ชายวิ่งเพื่อนเราก็วิ่งว่ะวิ่งจริงจังอ่ะแบบโผล่มาวันหนึ่งแบบอ้าวไหนที่ฉันนัดสวนเบญไม่มีใครวิ่งเลยอ่ะแต่พอวันหนึ่งพี่ตุลเขานักวิ่งอ่ะเนาะไอ้นี่ก็วิ่งวิ่งวิ่งตามผู้ชาย
อืม
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอ๋อ ความรักมันยิ่งใหญ่เนาะ
มันยิ่งใหญ่
มันสามารถเปลี่ยนแปลงมันปรับมันเปลี่ยนมันทุกสิ่งอย่าง
มันเปลี่ยนคนได้
คืออยากเล่าเรื่องหนึ่ง
นุ่นมีอะไรมาเสริมไหมคะ
มันมีงานวิ่งอยู่ที่หนึ่งเตยเตยย่าอยากไปงานนี้อ่ะ ไม่เอาค่าตัวก็ได้นะ
อ่ะ
เงินไม่สำคัญ
เงินเปลี่ยนหญิงไม่ได้แต่ผู้ชาย
แต่ เปลี่ยน
เปลี่ยนได้ จนกระทั่งอ่ะพอวันหนึ่งเขาต่างคนต่างเคลียร์ทั้งผู้หญิงผู้ชายหญิงกับตุลเขาก็ว่างกันทั้งคู่ละเราก็เชียร์เต็มที่บ้านเราอ่ะพอได้ยินดังนั้นเนี่ยก็คือว่า
ก็คือว่าเร่งปิด
<laughs> นัดกินข้าวเลยจ้า
ไม่ผู้ชายรักฉัน
ผู้ชายนัดช่วงเวลาเรื่องของจังหวะเวลาจังหวะชีวิต destiny ต่างๆอะไรเงี้ยคือจนวันเนี้ยคือทุกอย่างอะเขาก็ผ่านทุกอย่างกันมาหมดต้องบอกว่าเขาว่าดูแลกันจริงๆ
ช่วงเวลาที่เขาคบหากันมันทำให้เราเห็นว่าแบบเข้ากันได้มากกว่าที่เราคิดไว้ซะอีกเรารู้สึกว่าเอ้ยปัญหาเขาไม่ค่อยมีเนาะปัญหาในชีวิตประจำวันเขาแบบจะเป็นเล็กๆมันจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สองคนนี้น่าจะได้แบบใช้ชีวิตคู่ที่แบบสมบูรณ์แบบแล้วก็ดูแบบเข้ากันได้ดีในที่สุดวันนี้ก็มาถึงเราก็รู้สึกดีใจกับทั้งสองคน
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ใช่ แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันสำคัญของทั้งตุลและหญิงนะคะก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุขนะคะแล้วก็เชื่อว่าทั้งสองคนน่ะด้วยความที่เขารักกันจริงๆอ่ะเขาจะให้และยอมและผ่อนจนมันผ่านทุกปัญหาไปได้ก็ขอให้เขามีความสุขมากๆแล้วก็ยินดีกับเขาที่สุดดีใจเขาที่สุดที่เขามีวันนี้ค่ะ
อืม อืม
โอ้
โอ้
โอ้นางงาม ภรรยาคนแรกใช่ไหมคะ
ภรรยาคนแรก
ที่ร้องไห้เพราะว่า
ที่ร้องไห้เพราะว่าเขา
เราก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็รู้สึกว่าในที่สุดนางก็ได้มีชีวิตในรูปแบบที่แบบตัวเองอยากมีได้มีความสุขอย่างแท้จริงแล้วพอถึงวันนี้เรารู้สึกว่าดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วพอระยะเวลาหรือว่าการกระทำหรืออะไรก็ตามแต่ในการที่มีพี่ตุลเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่หญิงขาดตรงเนี้ยเตยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ดีใจที่วันนี้ทั้งสองคน ก็ มีชีวิตครอบครัวก็ได้อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าแล้วก็อยากฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะงานคู่จ้างได้นะคะ
อยากจะมี
เรามีเรทพิเศษให้
แจ้งเรทไหม rate โควิด rate
ใช่ค่ะสามารถแคปหน้าจอนี้นะคะแล้วก็บอกได้เลย
แคปหน้าจอนี้ขอส่วนลด
ขอส่วนลดได้เลยเรามีส่วนลดให้นะคะ
ขอส่วนลด
แคปหน้าจอนี้ด้วย
โอเค
จะฝากช่องฝาก channel ฝากสินค้าค่ะรวยค่ะก่อนเลยค่ะรวยค่ะ
อุ้ย อยากฝากรายการรวยค่านะคะติดตามได้ทาง Facebook ของรายการรวยค่านะคะแล้วก็ช่อง YouTube Bright Panther Channel ขอให้ทั้งคู่รวยค่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ฝากรายการยูเกิลด้วยนะคะขนตาปลอมถึงแม้ว่าเราจะใส่แมสอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตาเรายังต้องสวยอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นขอฝากขนตาปลอม Baby Lashes ด้วยนะคะ
และอย่างสุดท้ายนะคะอยากจะฝากน้ำปลาร้าที่
น้ำปลาร้าของแม่น้อย
ไม่ใช่ของตัวเอง ของแม่น้อยของแม่น้อยแม่ฝากมา
ต้อง แนะนำขวดสีม่วงนะคะ
ทำไมคะ
เพราะว่าอะไรคะ
ตำส้มตำแซ่บมากค่ะ
สีส้มคืออะไรคะ
สีส้มเอาไว้แกงค่ะ
เอาไว้แกงนะคะสีส้มเอาไว้แกงแต่เราไม่แกงกันค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ถือว่าครบแล้วเนาะก็ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วดำเนินการมาจนถึงวันนี้
ใช่
จนเรียกว่าเป็นสามีภรรยากันแล้ว
คุณสา <laughs> ได้แต่ก่อนเรียกพี่ตุลเรียกเลิฟตอนนี้เรียกคุณสา นะคะก็จะเป็นศรีภรรยาที่ดี อยากกินอะไรคะ
มีหลักฐานนะ
<laughs> อยากกินอะไรคะ
สั่งได้
ไปซื้อ
ไม่ได้ทำให้หรอก
<laughs> เอาเป็นว่าก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งข้อความมายินดีแสดงความยินดีกับพวกเรานะคะก็ได้อ่านหมดนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณแฟนๆที่เป็นแฟนๆรายการเราด้วยนะคะก็หลังจากนี้ไปจะมีอะไรอัปเดตกันบ้างยังไงหลังชีวิตแต่งงานแล้วก็คง
เดี๋ยวได้เห็น EP พี่หญิงทำอาหารแล้วครับ
<laughs> อะไรแบบนั้นว่าจะกินได้ไหมเพราะว่าอันนี้จริงๆมันไม่ใช่จบปลายทางนะมันคือการเริ่มต้น
ดูว่าจะกินได้ไหม
ใช่
เพราะว่าเรายังเหลืองานแต่งจริงๆที่ต้องเกิดขึ้น
เดี๋ยวรอดูการตบตีระหว่างทาง
แล้วก็ EP หลายๆอย่างที่เป็น behind the scene อีกเยอะแยะนะคะ
สเต็ปจะงงๆหน่อย
ใช่ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมาก
ขอบคุณครับแล้วเจอกัน